ครับ สวัสดีครับลูกค้ามาเปลี่ยนจอ iPhone 11 ที่ร้านออมทรัพย์โมบายนะครับ ตัวนี้เบื้องต้นนะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ ยังไม่มี TrueTone เดี๋ยวผมจะใช้อุปกรณ์ตัวนี้นะครับ เพื่อทำการก๊อปค่าครับ TrueTone ตรงนี้นะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเดี๋ยวเรามาดูตรงนี้นะว่าจะสามารถ
ที่อยู่ในครอบครัว
ใช้งาน TrueTone ได้หรือเปล่า เพราะว่าตัวเครื่องของลูกค้านั้นมีอาการนะครับ ใช้งาน Face ID ไม่ได้นั่นเองนะ เดี๋ยวเราจะมาลองกันนะครับ ก็ค่ากันนะ ไม่มีจอแท้ไม่เป็นไรนะครับ ลูกค้าที่เคยเปลี่ยนจอมาแล้วไม่มีจอแท้ไม่เป็นไรนะครับ ก็ เอาเครื่องมานะครับ มาเปลี่ยนจอที่เราได้ หรือจะมาก๊อปค่าที่เราได้ แต่ทางนี้ทางนั้นนะ
กระต่ายที่อยู่โรงงานใหม่
ครับ ตัวจอนั้นต้องเป็นจอที่สามารถเขียนค่าได้นะ ตอนนี้ผมก็ทำการก๊อปค่าเรียบร้อยแล้วเห็นไหม ก๊อปค่าเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ทำการถอดสายครับ ปิดเครื่องครับ
ฟ็อกซี่ ออโรรา เซอร์คัสเบบี้และบอนบอน กันยายน
ผมก๊อปค่าจากในตัวเครื่องเสร็จเรียบร้อยแล้วนะตัวนี้นะ ครับ เดี๋ยวก็จะทำการถอด ตัวจอตัวนี้ออกมานะครับ
มาที่ห้องเก็บของดูท่าทางการเคลื่อนไหวที่หลอนสุดๆ ซึ่งกว่าที่เขาจะทำชุดนี้ออกมาได้นั้นต้องบอกเลยว่าไม่ง่าย Sun and Moon
Sun and Moon
Sun Drop และ Moon Drop ที่เรียกกันสั้นๆว่า Sun and Moon พระอาทิตย์กับพระจันทร์เป็นตัวละครใหม่ที่อยู่ในเกมภาคล่าสุด Five Nights at Freddy's Security Breach
ครับแล้วก็เอาตัวจอตัวนี้นะมาทำการเขียนค่าเข้าไปครับมาใส่
Center ที่อยู่ในห้าง Mega Pizza Place โดย YouTube Channel DL Electronic and Mechanic ที่เป็นผู้เชี่ยวชาญในด้านเครื่องจักร
ผมก็จะทำการ restore เข้าไปครับ จะเริ่มเขียนค่าตัวจอเข้าไปนะครับ
นี้ขึ้นมาได้น่าทึ่งจริงๆ
เขียนเสร็จเรียบร้อยนะครับโอเคนะครับ เห็นไหมก็จะมีค่าของตัวจอเข้ามาที่ในตัวจอตัวใหม่นี้แล้วนะครับ เดี๋ยวเราเอาจอไปใส่กันครับ
ที่ปรากฏตัวใน Five Nights at Freddy's ภาคที่ 4 มีลักษณะเด่นคือร่างกายผุพัง มีฟันและเล็บอันแหลมคมสวมหมวกทรงสูงและผูกโบหูกระต่ายสีม่วง โดยในเดือนพฤษภาคมปี 2016 YouTube Channel Silver Blade Production ที่เป็นช่องผลิตหนังสั้นพวกเขาได้ตกแต่งบ้านของเขาให้เหมือนกับในเกม แล้วเขาก็ต้องพยายามเอาชีวิตรอดจาก Nightmare Fredbear ให้ได้ ซึ่งมันไม่ใช่เรื่องง่ายเลย FNAF World ในเดือนตุลาคมปี 2018 YouTube Channel Bubblegum Monster
เดี๋ยวเรามาดูกันว่า
ได้เผยแพร่วิดีโอที่ชื่อว่า
ฟังก์ชัน TrueTone นั้นจะกลับมาใช้งานได้หรือเปล่านะครับ
FNAF World Theme Park ที่หมายถึงสวนสนุก Five Nights at Freddy's นั้นมันมีจริงหรือไม่ โดยในวิดีโอมันได้อ้างว่าอีกสิ่งนั้นมันจะเกี่ยวข้องกับตัวละครภายในเกมแทบทั้งสิ้นจนทำให้หลายคนเกิดความสงสัย
เห็นไหมอย่างที่ผมบอกว่าตัวนี้
แล้วในที่สุด
มีปัญหาเรื่อง Fake ID นะในส่วนของ
ได้
ฟังก์ชัน TrueTone เนี่ยมันจะทำงาน
เจ้าของช่อง Monster เองนั่นแหละ
ควบคู่กับ ตัวเซ็นเซอร์ที่อยู่ด้านบนนี้นะครับ
สิ่งจริง
ด้านบนจอเพื่อที่จะ
ฉันนั้น
เป็นการปรับแสงอัตโนมัตินะครับ ถ้าหากว่ามีการเปลี่ยนนะครับ หรือ สายแพรนะครับ ด้านบนเนี่ยเสียหายนะครับ จะไม่สามารถใช้งานได้นั่นเองนะ
Withered Bonnie
ดูกันเห็นไหม นะครับ ตัวนี้
Withered Bonnie นั้น
ตัวแพรนั้นแค่เสียเฉยๆนะครับ
หุ่น animatronic บอนนี่
แต่ยังเป็นแพรเดิมนะครับ ก็
ที่ได้รับความเสียหายหนัก
ทำให้สามารถยังใช้งานนะครับตัว TrueTone ได้เห็นไหมครับ
หน้านั้นถูกตกแต่ง
การคลิปก่อนหน้านี้ไม่มีนะครับในส่วนตัวฟังก์ชัน
เป็นแค่ดวงไฟสองดวงตรงลูกตา
TrueTone ตัวนี้นะ
กับแสงไฟได้
นี้สามารถเปิดแล้วก็ปิดได้ครับผมตัวนี้
ช่างน่ากลัวเสียจริงๆซึ่งมันก็ปรากฏตัวครั้งแรกใน
นะ มาดูที่เมนูจอครับผม
Five Nights at Freddy's ภาคที่
แม้ก็จะมีฟังก์ชัน TrueTone ขึ้นมานะครับ
2 และในภาค VR Head
ลูกค้าท่านใดนะครับที่สนใจนะครับ
ในปี 2019
อยากจะเปลี่ยน
Channel Onic
จอ นะครับ คุณภาพใกล้เคียงของแท้ที่มีฟังก์ชัน TrueTone นะครับ
สร้าง Withered Bonnie ขึ้นจากเครื่องปริ้นแบบ3 มิติ
ก็สามารถมาที่ ร้านออมทรัพย์โมบายได้นะครับ หรือโทรติดต่อที่เบอร์โทรนี้ได้เลยนะครับ
สวมใส่ โอ้ มาก
ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ สวัสดีครับ
Nightmare Animatronic